สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองและก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบ เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้เราก็กลับมาพบกับการเรียนรู้วิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามกับคุณครูอีกครั้งนะคะ สำหรับในวันนี้ครูก็มีเรื่องราวที่น่าเรียนรู้และน่าสนุกสนานกันนะคะ นั่นก็คือเรื่องสระลดรูปค่ะ เอ๊ะ แล้วสระลดรูปเนี่ย จะลดรูปไปไหนนะ ลดรูปแล้วจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันพร้อมๆกันเลยนะคะ เรามาดูซิว่าความหมายสระลดรูปจะมีความหมายว่าอย่างไร และหน้าตาสระลดรูปจะเป็นอย่างไร นักเรียนลองคิดดูซิว่าตัวอย่างสระลดรูปเนี่ยมีคำว่าอะไรบ้าง ทีนี้เรามาดูค่ะ ความหมายของสระลดรูปคือสระที่เขียนลดรูปเมื่อประสมกับตัวสะกดหรือมีตัวสะกดเข้ามานะคะ
สระลดรูป
สระตัวนั้นจะหายไป ที่นักเรียนคงสงสัยแล้วใช่ไหมคะ ว่าสระลดรูปคำที่มีสระลดรูปเนี่ยมีหน้าตาเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะสระลดรูปประกอบไปด้วยสามสระด้วยกันค่ะ หนึ่งสระโอ สองสระอัว สามสระอือค่ะ ทีนี้สระอัว ถ้าไม่มีตัวสะกดมีคำว่าอะไรบ้าง อย่างเช่น กอโอโก คอโอโค จอโอโจ นะคะ ต่อไปสองสระอัว สระอัว เมื่อไม่มีตัวสะกดมีคำว่าอะไรบ้าง เรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ กออัวกัว หออัวหัว วออัววัว อ่ะ ต่อไปสระที่สามคือสระอือนะคะ สระอือ อ่ะ มีตัวอย่างคำอะไรบ้าง ทีนี้เรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ มออือ มือ มออือ มือนะคะ จออือ จออือ จือ สุดท้าย สออือ สือ สออือ สือ ก็คือนี้หนังสือนะคะ สออือ สือ ค่ะ ค่ะทีนี้เรามาดูสระตัวแรกนะคะ สระตัวแรกก็คือสระโอนะคะ สระโอเมื่อไม่มีตัวสะกดมีคำว่าอะไรบ้างอ่ะทีนี้เรามาลองคิดพร้อมๆกันเลยค่ะ กอโอโกใช่ไหมคะ คอโอโค ตอโอโตอ่ะทีนี้เรามาทำความรู้จักสระโอเมื่อมีตัวสะกดเนี่ยรูปโอจะหายไปนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูตัวอย่างเช่นคำว่า นก นอ ประสมด้วยสระโอแล้วก็มีตัวสะกดก็คือพยัญชนะตัวกอไก่เราจะอ่านว่า นอโอ กอนกอ่ะพร้อมๆกันค่ะ นอ โอ กอนกนักเรียนสังเกตไหมคะว่ารูปโอจะหายไปจะมีเพียงพยัญชนะต้นแล้วก็ตัวสะกดเท่านั้นค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างคำอื่นๆนะคะที่ประสมด้วยสระโอนะคะอ่ะคำแรกเลย มดนะคะมอประสมด้วยสระโอนะคะแล้วก็มีดอเด็กสะกดจะอ่านว่ามอโอดอมดนะคะอ่าต่อไปตัวที่สอง กอไก่ประสมด้วยสระโอนะคะแล้วก็มี บอใบไม้เป็นตัวสะกดเราจะอ่านว่ากอโอบอ กบค่ะต่อไปตัวสุดท้ายนะคะหอหีบประสมด้วยสระโอแล้วก็มีกอไก่เป็นตัวสะกดเราจะอ่านว่าหอ โอ กอหกนะคะะทีนี้นักเรียนสังเกตสระโอจะหายไปหมดเลยนะคะจะเหลือเฉพาะพยัญชนะต้นแล้วก็ตัวสะกดนะคะอ่าต่อไปนะคะสระลดรูปตัวที่สองนะคะก็คือสระ อัวนะคะสระอัวเนี่ยเมื่อมีตัวสะกดรูปอัวจะหายไปนะคะจะเหลือเฉพาะตัววอแหวนเท่านั้นนะคะอ่าทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะบวก บอใบไม้ประสมด้วยสระอัวแล้วก็มีกอไก่สะกดเราจะอ่านว่าบออัวกอบวกนะคะนักเรียนสังเกตไหมคะว่าสระอัวเนี่ยจะหายไปไม้หันอากาศข้างบนนะคะจะหายไปจะเหลือไว้เฉพาะ วอแหวนตัวเดียวนะคะอ่า ค่ะทีนี้เรามาดูสระอื่นๆนะคะที่ประสมด้วยสระอัวทีนี้เรามาดูคำแรกเลยค่ะสวนนะคะสอเสือประสมด้วยสระอัวแล้วก็มีนอหนูสะกดเราจะอ่านว่าสออัวนอสวนค่ะต่อไปคำที่สองลวกอ่าลวกค่ะลวกจิ้มจิ้มจุ่มอะลวกนะคะอ่าลอลิงประสมด้วยสระอัวแล้วก็มีกอไก่เป็นตัวสะกดเราจะอ่านว่าลออัวกอลวกนะคะต่อไปคำสุดท้ายค่ะกวนช่วงนี้หน้าทุเรียน ทุเรียนกวนนะคะกวนนะคะอ่ากอไก่ประสมด้วยสระอัวแล้วก็มีนอหนูสะกดเราจะอ่านว่ากออัวนอกวนนะคะอ่านักเรียนสังเกตนะคะตัวอย่างคำทั้งสามจะไม่มีสระอัวนะคะจะเหลือเฉพาะวอแหวนไว้ตรงกลางค่ะ สระลดรูปตัวสุดท้ายนะคะก็คือสระอือสระอือเนี่ยเมื่อมีตัวสะกดรูปอจะหายไปนะคะจะเหลือไว้เฉพาะสระอือข้างบนนะคะอ่าทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะจืด จอจานประสมด้วยสระอือแล้วก็มีดอเด็กสะกดนะคะเราจะอ่านว่าจออือดอจืดนะคะนักเรียนสังเกตไหมคะตัวออ่างจะหายไปสระอือจะเหลือเฉพาะสระอือที่อยู่ข้างบนนะคะให้นักเรียนสังเกตคำที่ครูยกตัวอย่างมานะคะทีนี้เรามาดูคำอื่นๆนะคะที่ประสมด้วยสระอือค่ะทีนี้เรามาดูคำแรกเลยมืดนะคะมืดก็คือกลางคืนมันจะมืดใช่ไหมคะมอประสมด้วยสระอือแล้วก็มีดอเด็กสะกดเราจะอ่านว่ามออือดอมืดนะคะต่อไปตัวที่สองสืบนักสืบอะค่ะโคนันเป็นนักสืบใช่ไหมคะอ่าทีนี้เรามาดูคำว่าสืบนะคะสอประสมด้วยสระอือแล้วก็มีบอใบไม้สะกดเราจะอ่านว่าสออือบอสืบนะคะต่อไปตัวสุดท้ายค่ะยืนอ่ะก็คือยืนตรงใช่ไหมคะยืนตรงอ่ะยอยักษ์ประสมด้วยสระอือนะคะแล้วก็มีนอนหนูสะกดเราจะอ่านว่ายออือนอยืนนะคะนักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าจะไม่มีตัวออ่างจะมีเฉพาะสระอือข้างบนค่ะ เห็นไหมคะว่าสระลดรูปไม่ยากเกินความสามารถของนักเรียนนะคะทีนี้เรามาสรุปสุดท้ายค่ะสระลดรูปประกอบไปด้วยสามก็คือสระโอสระอัวแล้วก็สระ อือนะคะทีนี้เรามาดูสระตัวแรกเลยนะคะสระโอเนี่ยเมื่อมีตัวสะกดรูปโอจะหายไปจะเหลือเฉพาะพยัญชนะต้นและก็ตัวสะกดอย่างเช่นคำว่า นมนะคะต่อไปสองสระอัวสระอัวเนี่ยรูปอัวจะหายไปจะเหลือไว้เฉพาะพยัญชนะตัววอแหวนที่อยู่ตรงกลางเท่านั้นอย่างเช่นคำว่านวดนะคะ ต่อไปคำสุดท้ายนะคะสระอือ สระอือนะคะออ่างจะหายไปจะเหลือเฉพาะอือไว้ที่อยู่ข้างบนนะคะเห็นไหมคะเช่นคำว่าลืม
อย่าง
ค่ะเห็นไหมคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะสระลดรูปค่ะทีนี้ สุดท้ายนะคะเข้าสู่การทำแบบฝึกหัดเช่นเคยนะคะแบบฝึกหัดของเราวันนี้นะคะให้นักเรียนเขียนคำที่ประสมด้วยสระลดรูปนะคะวันนี้เราเรียนและสระลดรูปมีทั้งหมดสามตัวด้วยกันก็คือสระโอสระอัวแล้วก็สระอือนะคะทีนี้เรามาดูตัวอย่างค่ะตัวอย่างแรกคำว่าพบอ่าคำว่าพบอยู่ในสระโอนะคะพอโอบอพบนะคะต่อไปตัวที่สองล้วนอ่าล้วนนะคะลออัวนอล้วนไม่โทล้วนนะคะใช้สระอัวค่ะต่อไปตัวสุดท้ายค่ะ คำว่าดื่มใช้สระอือนะคะดออือมอดื่มไม่เอกดื่มนะคะอ่าซึ่งคำสามสามคำนี้จะอยู่ในสระลดรูปค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเรื่องสระลดรูปไม่ยากเกินความสามารถของนักเรียนใช่ไหมคะค่ะเหมือนเดิมค่ะเมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปคู่กับแบบฝึกหัดนะคะแล้วก็ส่งไปในอัลบั้มวิชาภาษาไทยเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้เราพอแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราเจอกันคาบหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันนะคะ
ถ้าเกิดว่าน้องนั้นมีใจก็ยกทางซ้าย